เศรษฐกิจทุกวันนี้มันก็มีทั้งขาขึ้นและขาลง ดีบ้าง แย่บ้าง สลับกันไป ถ้าจะให้แบ่งช่วงออกมา เขาก็จะแบ่งออกมาได้ 4 ช่วงหลักๆ ได้แก่ ช่วงฟื้นตัว เฟื่องฟู ถดถอย และตกต่ำ แล้วแบบนี้เศรษฐกิจในแต่ละช่วงจะส่งผลต่อราคาสินทรัพย์ที่เราลงทุนยังไงบ้าง ไปดูกัน มาเริ่มกันที่เศรษฐกิจช่วงแรก นั่นคือระยะฟื้นตัว เป็นช่วงที่เศรษฐกิจกลับมาดีขึ้น หลังจากที่ซบเซากันมานาน ธนาคารก็จะมีการปรับลดดอกเบี้ยเงินกู้ และดอกเบี้ยเงินฝากลดลง ใครที่อยากกู้เงินไปทำธุรกิจ ต้องรีบไปกู้ที่ธนาคารช่วงนี้เลย เมื่อกู้เงินมาได้ง่าย ดอกเบี้ยน้อย หุ้นในกลุ่มธนาคารจะเป็นกลุ่มที่ฟื้นตัวก่อนกลุ่มอื่นๆ คนจะเริ่มกลับมาทำธุรกิจกันมากขึ้น ผลิตของออกมาขายมากมาย หุ้นกลุ่มพลังงานและอุตสาหกรรมก็เฟื่องฟู การจะมีธุรกิจของตัวเองก็ต้องมีที่ทาง ซื้อที่ไปทำโรงงาน เปิดร้านกาแฟ ทำร้านต่างๆ หุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ และกลุ่มการก่อสร้างก็รับทรัพย์กันไปแบบหนำๆ หลังจากที่เศรษฐกิจฟื้นตัวดีแล้ว ก็จะเข้าสู่ช่วงเศรษฐกิจเฟื่องฟู ตอนนี้จะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเติบโตถึงขีดสุด คนผลิตสินค้าออกมาขายแบบอลังการงานสร้าง ก็ต้องมีบ้างที่คนอัพราคาสินค้าตัวเองให้แพงขึ้นเรื่อยๆ เกิดเป็นภาวะเงินเฟ้อ ธนาคารก็จะเริ่มปรับดอกเบี้ยแพงขึ้น เพื่อดึงสติเหล่านักช็อปกันสักหน่อย แต่การเพิ่มดอกเบี้ยของธนาคารก็ไม่ได้ทำให้เกิดเงินเฟ้อมากมายขนาดนั้น ถึงแม้ของจะแพงแค่ไหน ผู้คนก็ยังคงซื้อง่ายขายคล่องกันอยู่ อุตสาหกรรมที่ไปได้ดีช่วงนี้ คือกลุ่มท่องเที่ยวและบริการ เพราะถือเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย คนมีกำลังจ่ายสูง เกิดการจ้างงานกันเรื่อยๆ บริษัทสั่งผลิตสินค้าออกมารัวๆ อีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่ทำรายได้ได้ดีช่วงนี้ คือกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ที่ใช้เป็นวัตถุดิบผลิตสินค้าต่างๆ จะให้เศรษฐกิจเฟื่องฟูตลอดไปก็คงจะเป็นไปได้ยาก มาต่อกันที่ช่วงต่อไปกันเลยละกัน เข้าสู่ช่วงเศรษฐกิจถดถอย คนเริ่มไม่ค่อยซื้อของกันละ เพราะว่าเงินเฟ้อถึงขั้นสุด งดทำธุรกิจเพราะตังมีไม่พอ อุตสาหกรรมที่ไปได้ดีช่วงนี้ คือกลุ่มโรงพยาบาลและสาธารณูปโภคพื้นฐาน เพราะเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตก็เลยได้รับผลกระทบน้อย มาถึงช่วงที่แย่ที่สุดกันแล้ว นั่นก็คือช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ ตัวเลข GDP ที่นับรายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศต่ำลง เงินเฟ้อเริ่มลดลง ก็คือราคาสินค้าและบริการจะปรับให้ถูกลง ไม่ต้องพูดถึงภาคการผลิต ทุกบริษัทจะลดกำลังการผลิตลง มีการลดเงินเดือนพนักงาน บางที่ก็ลดจำนวนพนักงาน ไม่จ้างเพิ่มอีก คนไม่ค่อยออกมาจับจ่ายใช้สอยกันแล้ว อุตสาหกรรมที่ไปได้ดีช่วงนี้ คือกลุ่มเทคโนโลยี เพราะถูกมองว่าเป็นแนวโน้มที่น่าติดตาม เมื่อเราเข้าใจว่าเศรษฐกิจแต่ละช่วงเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วแต่ละช่วงส่งผลกระทบยังไงบ้าง เราก็สามารถเตรียมพร้อมรับมือกับเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา ไม่ต้องกังวลให้ปวดหมองแล้วล่ะครับ